ลูกข้าจะขอทำการ ท่านมา มาเจรนา เอ พุทธังสรณังคัจ เปิดทางเปิดยักษ์เปิดหัวโชคลาภ เลย นะ เพื่องานไหว้ครูบูรพาจารย์เปิดรอกัน
เปิดเลยเปิดเลย ไฟ
นี่คุณป้าใจดีเนาะ ให้สัตว์
โหรา โหรามหากฤษณคม ธรรมดาแล้วก็
พรเกมากด อาบท โอมสักสีโอมสักสีมาลิอัมมา โอมาเทวี มาสีอุมา อินทีนาละที่มานารักเพียเปิดทอเปิดโชคเปิดลาภ เทวะ มาเถิดมามาในถิ่น เมืองสยามมวลมนุษย์จัดใบสี สง่างาม ทูลเชิญก็เพียงรายทรง
เราก็บันทึกโดยเป็นที่
โอสังฆมะมนจันติ สัพพะเทวะจวติมหารา อาหังภูเทสีสุขี โอตัง สัง ยาจองคน สันตไทมา พุทธเทวดา จงมา อาหังวันทา มิ เทวดาพระเจ้าทรงให้พระธรรมเทวเทวพระอาเอปริภมาเออาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ลมัง นิพพานภา พุทโธภควาติ สวากาโต จังวะ โยโยปะเทพุทธาธรรมังหาจยะ คุณเบะมาแล้วเงียบละ เมธิภา อ่าไปเรื่อยๆร่วมร่วมกัน นะครับ นะ นะ ของข้าพเจ้า เมื่อ นทบุรี คุณส อุปกรณ์ ติอายุอิตาโห กายานตุสุ เยอะ ร่างกงอุดมทรัพย์หลุดแหละเสื้อเสื้องานไหว้ครูอาจารย์ ซ้ายออกซ้ายขวาออกขวาเลยครับ มาจากกรุงเทพฮะเทพมหานคร มาประมาณสี่สิบกว่าท่าน เป็นทีมรวมตัวกันมา มีหัวหน้าคณะ เป็นตัวตั้งตัวตีบริษัทตัดตัดเสื้อผ้าดอกไม้ บริษัทนาดอกไม้ ฮะแล้วก็แกก็ รวบรวม ผู้มีจิตศรัทธา จากกรุงเทพแต่แถวบ้านเรามาช่วยกัน เพราะผมมีความศรัทธาตัวหลวงพ่อ นะว่าแกเป็นนัก พัฒนา เป็น ได้เงินมาเท่าไหร่แกก็มาสร้างอาราม สร้างโบสถ์สร้าง ศาลาให้เราให้เราเห็นทันตา เงินได้มาเท่าไหร่แกก็ทำหมดนะฮะแกเป็นนักพัฒนา
บ้านห้วยห้า หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลแม่สอย บ้านห้วยห้าบอกเคยมีวัดนะครับเพื่อนี่เป็นวัดที่สร้าง วัดแรกแล้วก็ วัดเดียว ตอนนั้นยังเป็นอารามใช้วัสดุเป็นไม้เป็นอย่างหาทำเป็น เท่าที่ชาวบ้านจะหาได้นะ ก็ชาวบ้านมาช่วยกันทำ พอพอที่จะ อ่า ร่มฟ้าร่มฝนเนี่ยเนาะบ่ พอที่จะปฏิบัติธรรมปฏิบัติศาสนกิจอย่างได้ครับถ้าพูดถึงเรื่องนั้นรู้สึกยินดีแล้วก็ ปลื้มอกปลื้มใจนะครับที่ ที่ได้รับ ความศรัทธาได้รับความ เมตตากรุณาจากเพื่อนนะฮะที่มาช่วย สร้างวัดสร้างวาของบ้านเรานะครับ
พี่เมยจ้ะ มาตั้งแต่ปีห้าสามมาตลอด ท่านท่านเป็นพระอาจารย์เนี่ยท่านเป็น อา อาจารย์สอนธรรมะ ไปทั่วทุกวัดแล้วก็รู้จักท่านมาตลอดและรู้ศรัทธาท่านเพราะท่านสอนธรรมะเลยเรียกแต่อาจารย์อาจารย์มาตลอด พอรู้ว่าท่านมาเป็นเจ้าอาวาสปีห้าสามก็เริ่มชวนทุกคนเลยทั้งๆที่ยังไม่เห็นสถานที่มากันแบบเช่ารถบัสมากันแบบว่า หลงบ้างอะไรบ้างเงี้ยเพราะรถบัสคันที่เช่าอ่ะเป็นของไตรภพทัวร์ คือเขาไม่เขาก็คนขับก็ยังไม่รู้ว่าวัดอยู่ตรงไหนต้องถามทางมาตลอด
จริงๆแล้วอาตมาเนี่ยก็เป็น ต้นสังกัดนะต้นสังกัดอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ บวชตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย นะสามสิบ สามสิบห้า นะบวชตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเสร็จแล้วก็ อาธุดงค์ไปเรื่อยๆอยู่ ส่วนไอ้งาน ทอดกฐินสามัคคีเนี่ยคือทุกวัดมันต้องมีเพราะเป็นพระบรมพุทธานุญาตนะให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีกฐินสามัคคีให้โยมเข้ามาทอดกัน ส่วนงานไหว้ครูประจำปีเนี่ย อาตมาก็คือเหมือนกันบูชาครูเราทุกคนมีครูกันหมดนะ อย่างที่เขาบอกว่าหนึ่งครูพักลักจำครูผีครูมนุษย์ครูเทวดาครูคนครูมนุษย์ครูเทพนะ คือเราเกิดมาแล้วต้องมีครูแล้วครูคนแรกก็คือคุณพ่อนะคุณแม่นะ สอนให้เราก็เรียกเรียกพ่อ สอนให้เราเรียกแม่ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าเป็นครูคนแรก ครูคนที่สองก็คือเมื่อเราโตขึ้นมาพอจะรู้เรื่องรู้ความแล้วพ่อแม่ก็จะพามาวัด นะให้มาเป็นปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะนะ ให้รำลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนะคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกนะคือพูดง่ายๆ ให้พระรัตนตรัยปกปักรักษา นะก็เลยมาเป็นพุทธมามกะ อ่าส่วนการครูคนต่อๆไปก็คือ อ่า ครูโรงเรียนนะที่เขาสอนหนังสือและครูอื่นๆหมดนะอย่างเราเป็นช่างภาพก็มีนะครูบาอาจารย์ของเราก็มีที่สอนสั่งสอนศิลปวิทยานะ การไหว้ครูก็คือการสรรเสริญครูนี่เองนะ ก็อาตมาก็จะมีความเชื่ออยู่อย่าง ถ้าเกิดว่าเรา ไหว้ครูทุกปีนะ ให้ได้อย่างน้อยๆปีละครั้งนะยิ่งมากครั้งยิ่งดีนะ เขามีวิธีไหว้ครูที่ไหนแล้วก็ไปไหว้ก็จะทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้น